ทำไมริมุรุถึงให้ลูกน้องตัวเองขึ้นเป็นจอมมารกันได้ง่ายๆ การจะขึ้นเป็นจอมมารได้นั้นจำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่ผมเจคนเดิมเพิ่มเติมที่GartoonNewอีกเช่นเคย แนวเนี้ยผมก็จะมาพูดถึงประเด็นที่มีคนหลายๆคนเนี่ยสงสัยกันเข้ามาเยอะมากส่งคำถามเข้ามาเยอะสุดๆไปเลย เงื่อนไขที่ริมุรุเนี่ยสามารถทำให้ลูกน้องตัวเองเป็นจอมมารได้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง โดยที่มันนะครับจะมีอยู่สองประเด็นหรือคือสองกรณีนั่นเอง ก็ในประเด็นแรกครับก็คือริมุรุเนี่ยขึ้นเป็นจอมมารได้ยังไงใช่ไหมครับก็อย่างในอนิเมะเนี่ยเราก็จะรู้แล้วครับว่าริมุรุของเราเนี่ยได้กินออกลอดเข้าไปใช่ไหมในตอนที่ปะทะอ่าในตอนนั้นน่ะริมุรุเนี่ยก็ได้เมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารมาเรียบร้อย แล้วเงื่อนไขที่ริมุรุจะลืมตาตื่นขึ้นเป็นจอมมารได้เนี่ยก็คือขาดอีก หนึ่งหมื่น ดวงก็คือดวงวิญญาณของมนุษย์นั่นเอง ซึ่งเป็นสารอาหารที่จะทำให้ริมุรุเนี่ยขึ้นเป็นจอมมาร พอจบจากตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะรู้แล้วว่าอ่าเงื่อนไขอย่างแรกเลยขั้นต่ำเลยนะต้องมีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารถึงจะขึ้นมาเป็นจอมมารได้ และอย่างที่สองคือต้องมีสารอาหารดวงวิญญาณอย่างต่ำคือ หนึ่งหมื่น ครับ ที่ต้องมีเลยนะ หนึ่งหมื่น เป็นอย่างต่ำ นี่คือมีสองเงื่อนไขนี้ก็สามารถที่จะลืมตาตื่นขึ้นเป็นจอมมารที่แท้จริงได้แล้ว พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็พอจะเดาได้แล้วเนาะว่าเออ มันจะต้องมีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารนะ แล้วต้องมีดวงวิญญาณ แต่ในบางกรณีครับ หรือก็คือกรณีของลูกน้องของริมุรุเนี่ยแหละ ถ้าใครได้ดูคลิปสปอยล่าสุดนะครับ อี พี สิบจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะได้รู้นะครับว่าริมุรุเนี่ยได้ดวงวิญญาณจำนวนมากเลยนะในตอนที่ปะทะกับจักรตะวันออก นั่นนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือ การจะทำให้ลูกน้องของริมุรุเนี่ยขึ้นเป็นจอมมารได้นะครับ ถ้าไม่มีเมล็ดพันธุ์ ไม่มีเมล็ดพันธุ์นะครับ ต้องใช้ดวงวิญญาณ หนึ่งแสน ดวงครับ ถึงจะวิวัฒนาการได้ ซึ่งพอพูดอย่างนี้แล้วนะครับ ก็มันเหมือนจะดูเหมือนง่ายนะ แต่ผมคิดว่าต้องมีดวงวิญญาณ หนึ่งแสน ดวงเนี่ย ซึ่งมันไม่ง่ายเลยครับหนึ่งแสนดวงนะครับ ถ้าตีเป็นจำนวนประชากรในประเทศเนี่ย มันก็ขึ้นเป็นหลักเกือบ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าก็พูดกันตรงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าอาณาจักรหนึ่งเนี่ยมีคนอยู่เท่านี้ แล้วต้องโดนสังเวยสัก หนึ่งแสน คนอย่างเงี้ย มัน มันเป็นจำนวนที่เยอะมากนะ อ่า แต่ในกรณีของจักรตะวันออกเนี่ย ซึ่งมีทหารเนี่ยเกือบ สองล้านคนที่จะบุกมาเนี่ย แล้วโดนริมุรุเก็บไปสักล้านหนึ่งเนี่ย หรือประมาณ เก้าแสน หน่อๆเนี่ยอะ อย่างน้อยนะ ริมุรุเนี่ยก็สามารถทำให้ลูกน้องตัวเองขึ้นเป็นจอมมารได้สักเก้าคน ก็คือ หนึ่งแสนดวงอ่ะเท่ากับหนึ่งคนนะต่อหนึ่งคนที่จะให้เป็นจอมมารได้ในกรณีที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์ และแน่นอนครับว่าลูกน้องของริมุรุแต่ละคนนะครับไม่มีใครมีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารอย่างแน่นอนดังนั้นอ่ะเก้าแสนคนอ่ะน่าจะถูกต้องละซึ่งจะถูกสังเวยเป็นเครื่องมือให้ลูกน้องของริมุรุเนี่ยขึ้นเป็นจอมมารแต่พอพูดไปอย่างนี้แล้วมันก็รู้สึกเหมือนง่ายใช่ป่ะแต่ผมว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกคนที่จะทำแบบนี้ได้มีแค่ริมุรุคนเดียวแหละเพราะว่าต้องถ้าเกิดพูดถึงเงื่อนไขนะก็จะมีแค่เงื่อนไขตรงนี้แหละเรื่องดวงวิญญาณแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามาพูดถึงปัจจัยอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าที่ผมได้ฟัง spoil มานะครับเขาบอกว่าจอมมารกีอ่ะเคยตั้งใจทำให้ลูกน้องของตัวเองสองคนอ่ะขึ้นเป็นจอมมารแล้วโดยใช้ดวงวิญญาณหนึ่งหมื่นดวงแต่ก็ไม่สำเร็จขนาดกีอ่ะยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เลยว่าคนที่จะเป็นจอมมารได้คือต้องมีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารนะแล้วต้องใช้ดวงวิญญาณหนึ่งหมื่นดวงอันนี้คือกีมันยังไม่รู้เลยนะที่ผมนั่งฟัง spoil มาแต่ว่าริมูรุเนี่ยมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาเติมเต็มนั่นก็คือชีเอลหรือราฟาเอลนั่นแหละ และบวกกับ skill เบเซบิลเข้าไปอีกอ่าซึ่งเป็น ultimate skill ทั้งสอง skill เลยนั่นน่ะมันทำให้ริมูรุเนี่ยสามารถทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้จอมมารกีคิมสันเนี่ยเคยทำไว้แต่ไม่สำเร็จทำให้เป็นจริงได้ และทำในจำนวนที่มากชิบหายเลยนั่นคือคือเก้าคนแน่ๆส่วนอีกส่วนอีกสามคนอาจจะตามมาที่หลังเนาะคือเคย spoil ไว้ใช่ไหมว่าริมูรุเนี่ยมีมีผู้พิทักษ์ทั้งหมดสิบสองคนหรือคือสิบสองจอมมารเนาะซึ่งแน่ๆมันจะต้องได้มาอีกแหละแต่ว่าผมก็ไม่รู้มันจะได้มาจากไงนะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ได้มาแล้วเก้าแสนนะนะ ก็ ต้องบอกว่าปัจจัยนี่สำคัญนะเรื่อง skill กับเรื่องความรู้ของ ชีเอลเนี่ยเป็นปัจจัยที่ว่ามันขาดไม่ได้จริงๆในมุมมองของผมนะ ก็จะประมาณนี้มั้งครับน่าจะประมาณนี้นะเพราะว่าที่เท่าที่ผมได้ฟังมาเนี่ยก็มีอยู่แค่สองกรณีแหละที่จะเป็นจอมมารได้คือต้องมีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารนะและเอาดวงวิญญาณมาเติมเต็มอีกหนึ่งหมื่นก็สามารถตืมตาตื่นขึ้นเป็นจอมมารที่แท้จริงได้ในกรณีที่สองถ้าสมมติว่าไม่มีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารแล้วแล้วก็หาดวงวิญญาณมาเติมเต็มอีกหนึ่งแสนดวงก็จะสามารถทำให้เป็นจอมมารได้ แต่ผมต้องบอกขอวงเล็บไว้ก่อนนะครับในกรณีที่มีริมูรุนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ skill เบเซบิลของริมูรุด้วยเปล่ากับชิเอลของริมูรุด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้น ดังนั้นน่ะใครจะไปทำเนี่ยคงไม่มีใครทำได้ถ้าไม่ใช่ริมูรุอันนี้คือในกรณีที่ผมคิดนะครับเพราะว่า มันให้ความรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่า ถ้ามีดวงวิญญาณหนึ่งแสนดวงแล้วสามารถลืมตาตื่นไปจอมมารเลยได้ง่ายๆอ่ะมันก็คงมันน่าแปลกอะครับคืออารมณ์ประมาณว่า เฮ้ยแค่มีดวงวิญญาณแค่นั้นเหรอมันไม่จำเป็นจะต้องมีปัจจัยอย่างอื่นเลยหรือไงเพราะว่า ลองมองย้อนกลับไปในตอนแรกๆอ่ะของอนิเมะสลามอ่ะเราจะได้เห็นใช่ปะตอนที่ลูกศิษย์ของริมูรุอัญเชิญภูตออกมามีคนเดียวนะที่อัญเชิญภูตออกมาได้ต่อมาก็เป็นของคุโรเอะที่อัญเชิญมาได้อีกคนนึงแต่ว่าที่เหลือไม่สามารถทำได้อีกสามคนอ่ะแล้วริมูรุเนี่ยก็ใช้ skill ของเบลซิบิลเนี่ยกินภูตตัวน้อยเข้ามาแล้วสร้างภูตใหม่ด้วย skill ของบิลเซบิลโดยมีองค์ประกอบความรู้ของราฟาเอลเป็นตัวจัดการในการรวบรวมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเออ แล้วในกรณีเนี่ยมันจะไม่เป็นเพราะสอง skill นี้หรือสองปัจจัยนี้เหรอ บางคนอาจจะคิดต่างก็ได้นะครับ เพราะว่าในกรณีที่จะหาดวงวิญญาณหนึ่งแสนดวงมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน ลองคิดดูดิถ้าเกิดสมมติว่าจะไปช่วงชิงดวงวิญญาณทั้งหนึ่งแสนดวงจากอาณาจักรหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าอาณาจักรมันต้องมีคนเก่งมากๆใช่ป่ะ พอเก่งมากๆแล้วก็ต้องต่อสู้แสดงว่าคนนั้นคนนั้นจะต้องเก่งจริงๆอ่ะมันก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าเอออาจจะไม่ต้องเป็นแค่ริมุรุคนเดียวหรือเปล่าอันนี้สามารถคิดต่างได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนลองมองไปถึงเรื่องปัจจัยต่างๆด้วยเออใครที่จะมาเป็นจอมมารได้แค่ไปฆ่าคนให้ครบหนึ่งแสนแล้วก็จะได้ดวงวิญญาณมาแล้วก็ขึ้นเป็นจอมมารก็น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่า คนที่ทำแบบนั้นได้คือต้องเก่งแล้วโหดเหี้ยมน่าดูเลยแล้วถ้าในกรณีที่ทำได้คนเดียวด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนคนนั้นคงมีคุณสมบัติขึ้นเป็นจอมมารอย่างแน่นอน แน่นอนครับว่ามันอาจจะมีกรณีอื่นอีกด้วยอาจที่ยังไม่เปิดเผยออกมาให้เราได้เห็นกันนะเนาะแต่ที่แน่ๆก็คงจะประมาณนี้ครับและเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างครับสามารถเม้นบอกกันไปได้เลยนะครับว่าเออทำยังไงถึงขึ้นเป็นจอมมารได้หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นเพิ่มเข้ามาอีกก็สามารถที่จะเม้นบอกกันไว้ได้นะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็ขอทฤษฎีโหดๆยาวๆเลยนะครับผมจะได้เอามาอ่านให้คนดูคนอื่นได้ฟังด้วยเนาะถ้าเกิดสมมติว่ามีคำถามไหนสงสัยและอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ส่ง inbox มาได้ครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะเอาไว้เอามาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ